กลับมาพบกับแอสซินในการสปอยมินิซีรี่ย์ My Runway สลับรักสลับรันเวย์ใน อี พี ที่ สามถึงสี่ กันนะคะ หลังจากการซ้อมเดินแบบให้อาจารย์บงดีไซเนอร์คนดังแล้วนางเอกในร่างของจินอุกนั้นก็ดีใจมากที่อาจารย์ชื่นชมเขา แล้วก็เผยแสดงความดีใจออกมาด้วยท่าทางนางแบบสุดเลิศของเธอจนลืมไปว่าตัวเองนั้นอยู่ในร่างของจินอุกทำเอาทุกคนที่เห็นถึงกับออกอาการเหวอและแอบคิดกันไปว่าหรือว่าจินอุกจะเป็นแบบอาจารย์บงนะเนี่ยจนอาจารย์บงต้องถามว่าจินอุกนายทำอะไรสบายดีหรือเปล่าแอบหวั่นๆว่าเขานั้นจะเป็นป่าเดียวกันนะเนี่ยนางเอกเลยรีบแก้ตัวว่าที่ทำไปแบบนั้นเป็นการตั้งใจมอบของขวัญให้กับอาจารย์สิครับเห็นเบื่อๆโพสท่าเดิมๆนะครับก็เลยทำท่าทางน่ารักน่ารักแทนบ้างเพื่อนๆก็คิดกันไปว่าสมองของจินอุกต้องมีปัญหาแน่ๆควรพาเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลนะแต่เหตุผลนี้ก็ดันถูกใจอาจารย์บงมากแถมชมจินอุกว่านี่มันไม่แฟร์เลยนะนายนะเก่งอยู่แล้วแถมยังมีอารมณ์ขันอีกต่างหากคนอื่นจะทำงานกันยังไงล่ะทีนี้แค่นี้นายก็ perfect อยู่แล้วหลังจากนั้นพระเอกรีบลากนางเอกออกมาต่อว่านางเอกก็ขอโทษขอโพยว่าลืมตัวไปหน่อยแจบอมรีบตามจินอุกมาก็ได้เห็นนางเอกซึ่งเขาคิดว่าเป็นแฟนคลับของเขาแต่ยังไม่ทันจะได้คุยอะไรพระเอกในร่างของนางเอกก็รีบลากตัวจินอุกออกไปซะก่อนเมื่อกลับถึงบ้านเพื่อนๆต่างรวมตัวกันพูดถึงความผิดปกติของจินอุกวังลิมบอกว่าเขาเห็นจินอุกนั่งฉี่โอ้ยผิดวิสัยผู้ชายมากซุนซิกก็บอกว่าพี่จินอุกมานั่งดูรายการตลกข้างๆเขาแถมยังขำทุบตีขาตัวเองกับผู้หญิงซึ่งปกติเนี่ยพี่จินอุกไม่ชอบดูรายการตลกด้วยซ้ำแจบอมก็ยังเล่าเรื่องที่จินอุกนั้นแอบเอากางเกงในของเขาไปใส่ด้วยนางเอกกับพระเอกก็กำลังนั่งคิดหาวิธีที่จะกลับคืนร่างเดิมก่อนถึงวันงานเดินแบบให้ได้ทั้งคู่สลับร่างกันที่ร้านคาราโอเกะพระเอกจึงได้ถามว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนางเอกก็ได้เล่าว่าระหว่างที่โมโหแล้วร้องคาราโอเกะอยู่นั้นภาพของพี่แจบอมก็ปรากฏในจอเธอก็เลยจูบพี่แจบอมไปทีนึงแล้วก็โดนไฟช็อตจนสลบไปพระเอกก็งงว่าน่าจะสลับร่างกับแจบอมนะทำไมเป็นเขาไปได้เนี่ยแล้วก็บอกให้นางเอกลองทำแบบนั้นอีกครั้งหาวิธีจูบแจบอมอีกครั้งเพื่อกลับคืนร่างเดิมเมื่ออยู่ที่บ้านนางเอกเห็นแจบอมดื่มน้ำแล้ววางแก้วน้ำทิ้งไว้นางเอกก็แอบเอาแก้วน้ำนั้นมาจุบตรงรอยปากที่แจบอมดื่มแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไม่ได้ผลนางเอกจึงแอบเข้าไปในห้องของแจบอมเห็นรูปถ่ายของเขาจึงคิดว่าจะลองจูบดูทั้งที่ในใจเนี่ยก็ยังแอบเสียดายถ้ากลับคืนร่างเดิมแล้วก็จะไม่ได้ใกล้ชิดพี่แจบอมอีกระหว่างที่นางเอกแอบจูบรูปวังลิมก็ได้แอบดูอยู่แต่จูบเสร็จก็ไม่มีผลอีกตามเคยทั้งคู่ยังคงติดอยู่ในร่างของอีกฝ่ายพระเอกเลยโทรบอกว่าให้ลองหาวิธีจูบตัวจริงเลยละกันเผื่อจะได้ผลห้ามล้มเลิกง่ายๆเด็ดขาดไม่งั้นนางเอกก็อดเข้าร่างเดิมไม่ได้ทำตามฝันเป็นนางแบบดังนะต่อมาจินอุกและจาบอมก็มีงานถ่ายแบบด้วยกันกับเหล่านางแบบสาวซึ่งงานนี้แฮราถ่ายแบบไปก็ดูทำท่าทางอ่อยพี่แจบอมจนเกินเบอร์นางเอกที่อยู่ในร่างจินอุกเห็นก็ชักฉุนจึงพานโวยวายหาเรื่องไม่ถ่ายต่อแล้วก็บอกว่า นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว เดี๋ยวนี้เขาไม่ถ่ายแบบแนวเซ็กซี่กันแล้ว มันเชยจะตาย ผู้จัดการก็พยายามปลอบให้จินอุกนั้นใจเย็นๆก่อน ค่อยหาคอนเซปต์กันใหม่ ส่วนตากล้องนึกว่าจะอารมณ์เสียที่ไหนได้กลับบอกว่าเซนส์ของจินอุกนี่มันดีจริงๆ และยอมรับว่าคอนเซปต์ของเขามันช่างเชยมาก จึงขอให้จินอุกนั้นเสนอไอเดียมา แล้วก็อย่างที่เห็นไอเดียของนางเอกในร่างจินอุกคือถ่ายแบบแนวสายวายใช่ปะเนี่ย แล้วก็แอคท่าโพสท่าถ่ายคู่พี่แจบอมอย่างเท่ส่วนในใจนั้นแอบฟินสุดๆสองสาวนางแบบก็ชักอารมณ์เสียที่จู่ๆโดนเปลี่ยนตัวแฮราจึงได้โทรหานักข่าวกับปล่อยข่าวเรื่องจินอุกว่ากำลังจีบเด็กสาวม.ปลาย เพื่อนๆต่างสงสัยกันว่าจินอุกเป็นแฟนกับนางเอกหรือเปล่า ปกติเขาไม่เคยควงเด็กสาว แต่จินอุกนั้นเน้นควงสาวใหญ่อายุมากกว่าเขาตลอด เพื่อนนางเอกก็บอกว่าพี่จินอุกกับนางเอกไม่ใช่แฟนกันสักหน่อย เขาแค่อยากช่วยให้นางเอกนั้นได้เป็นนางแบบตะหากวังลิมอดพูดไม่ได้ว่าขนาดพวกเราจินอุกไม่เคยสอนเลย เขาจะสอนยายเตี้ยนั่นเนี่ยนะ เพื่อนนางเอกถึงกับของขึ้นโกรธแทนเพื่อน แจบอมก็บอกว่าถึงจินอุกจะดูแปลกไป แต่ก็ควรทำตัวปกติกับเขานะ เพราะเขาเป็นคนที่จ่ายค่าเช่าห้องแสนแพงให้พวกเราได้อยู่ แจบอมยังได้ถามซอยอนว่าเราเคยเจอกันมาก่อนไหม เธอเคยเขียนจดหมายมาหาฉันในฐานะแฟนคลับแถมยังส่งช็อกโกแลตกับลูกอมมาให้ด้วยใช่ไหม เขาจำได้นะ แถมเขายังให้สัมภาษณ์ด้วยว่ามีแฟนคลับที่น่าประทับใจมาก ซึ่งหมายถึงซอยอนนะนางเอกในร่างของจินอุกที่แอบได้ยินอยู่ก็ดีใจมากที่แจบอมนั้นจำเธอได้ ส่วนพระเอกก็ต้องเอออเป็นซอยอนต่อไป ต่อมาพวกหนุ่มๆนายแบบก็กะจะดื่มกันต่อ จึงให้เด็กสาวม.ปลายกลับบ้าน เพื่อนนางเอกที่เคยแอบชอบพี่จินอุกเริ่มเปลี่ยนไป ตอนนี้นางสนใจในตัวหวังหลิมแทน เพราะเห็นว่ามีเสน่ห์ความดิบเถื่อน หยาบคายกว่าพี่จินอุกอีก แหมช่างบอกเลยว่าอารมณ์ของเด็กสาวนี่มันเข้าใจยากจริงๆ พระเอกถึงกับแอบคิดในใจ ระหว่างที่เหล่าหนุ่มนายแบบกำลังนั่งดื่มกันอยู่ แฮราก็พาเพื่อนสาวนางแบบมาด้วย เรียกว่าถูกอกถูกใจหนุ่มๆกันใหญ่ แจบอมถึงกับหน้าเสียที่แฮราพาเพื่อนมาเยอะโดยไม่บอกก่อน เพราะกลัวจินอุกจะโวยวาย แต่วันนี้ก็ผิดคาด เพราะจินอุกไม่ว่าอะไร ทั้งหมดจึงดื่มกันอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะนางเอกในร่างของจินอุกใส่เต็มที่ เพราะเป็นเด็กสาวม.ปลายที่ปกติแล้วของพวกนี้ก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว แล้วก็ไม่วายซุนซิกกับหวังหลิมต้องออกอาการเซ็งสุดๆ ที่สาวๆก็มารุมมาตุ้มอยู่แต่กับจินอุกจนเมินพวกเขา ซุนซิกก็ปลอบใจว่าก็พี่จินอุกหล่อประหารซะขนาดนั้นจะทำยังไงได้ ส่วนแฮราก็ทำท่าอ่อยแจบอมไม่เลิก นัวเนียกันเกินเหตุนางเอกในร่างจินอุกจึงสวมบทโหดไล่พวกนางแบบนั้นกลับบ้านกันไปซะ พวกสาวๆก็เลยต้องกลับไปกันอย่างอารมณ์ค้าง หลังจากนั้นนางเอกจึงมาซบพี่แจบอมแล้วก็บอกว่าฉันเมานะ แล้วแจบอมก็เลยชวนกันดื่มต่อ แหมมันช่างเป็นความฟินความสุขของนางเอกซะเหลือเกินที่ได้ใกล้ชิดพี่แจบอมขนาดนี้แจบอมเมามากก็เลยเข้าไปนอนนางเอกจึงตามเข้าไปด้วยแล้วก็คิดว่าจะใช้โอกาสนี้แอบจูบพี่แจบอมตอนหลับเพื่อจะช่วยให้เธอนั้นกลับเข้าร่างเดิมได้รุ่งเช้ามีคนมาส่งของวังลิมจึงออกมาปลุกแจบอมเพราะคิดว่าเขาเป็นคนสั่งแล้วก็ดันเห็นจินอุกนอนกอดไก่อยู่กับแจบอมจึงได้รีบปลุกให้ทั้งสองคนตื่นพร้อมทั้งโวยวายว่าทำอะไรกันเนี่ยแล้วไอ้คนส่งของก็แอบถ่ายรูปทั้งคู่เอาไว้วังลิมโวยวายต่อว่าคนส่งของทำไมขึ้นมาข้างบนนี้ไม่ไปรออยู่ข้างล่างแท้จริงแล้วไอ้คนส่งของก็คือนักข่าวนั่นเองที่ปลอมตัวมาแล้วข่าวลือเรื่องแจบอมกับจินอุกก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทุกคนที่เห็นรูปต่างพากันเข้าใจว่าพวกเขามีรสนิยมที่เป็นแบบชายรักชายทางผู้จัดการบริษัทที่เห็นข่าวก็เรียกทั้งคู่มาต่อว่าทำให้ภาพพจน์ของบริษัทเสียหายแถมเรื่องนี้มีผลกระทบไปถึงงานเดินแบบชุดฟินาเล่ของอาจารย์บงอีกด้วยเพื่อนๆโทษว่าเป็นความผิดของจินอุกที่เข้าไปนอนในห้องของแจบอมผู้จัดการจึงสั่งห้ามทุกคนไม่ให้ออกไปไหนให้อยู่แต่ในห้องพักฝ่ายอาจารย์บงก็รีบโทรมาต่อว่าผู้จัดการกับเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นและบอกว่าจะปลดนายแบบทุกคนของบริษัทออกจากแฟชั่นโชว์ของเขาวังลิมจึงโทษว่าเป็นความผิดของจินอุกคนเดียวกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่แจบอมก็ห้ามหวังลิมไว้เพราะจินอุกเองก็ได้รับผลกระทบมากกว่าทุกคนแฮรามาต่อว่านักข่าวที่เผยแพร่ข่าวแจบอมกับจินอุกเป็นคู่เกย์กันทั้งที่ข่าวที่เธอบอกไปก็คือให้ปล่อยข่าวว่าจินอุกนั้นคบกับเด็กสาวม.ปลายซึ่งทำแบบนี้จะทำให้แจบอมของเธอนั้นตกเป็นข่าวไปด้วยเธอจึงไม่พอใจมากและบอกให้นักข่าวเขียนแก้ข่าวด้วยวังลิมแฉพฤติกรรมของจินอุกว่าเขาไม่ปกติเพราะเขาเห็นจินอุกแอบจูบแก้วน้ำของแจบอมจูบรูปภาพของแจบอมด้วยแถมยังแอบจ้องปากแจบอมทั้งวันอีกต่างหากนางเอกในร่างของจินอุกก็พยายามจะแก้ตัวแต่วังลิมก็บอกให้ยอมรับความจริงมาซะว่านายเป็นเกย์แจบอมได้บอกให้หยุดต่อว่าจินอุกสักทีเพราะความจริงแล้วเรื่องงานเดินแบบของอาจารย์บงเดิมทีเขาต้องการแค่จินอุกคนเดียวแต่เพราะจินอุกบอกว่าเขาจะไม่รับงานนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เดินด้วยอาจารย์บงจึงได้เลือกทุกคนมาเดินแบบด้วยและก็บอกให้ทุกคนนั้นเข้าใจจินอุกเขาก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันหากพวกเราที่เป็นเพื่อนยังผลักไสเขาแล้วเขาจะไปพึ่งใครได้เมื่อพระเอกในร่างของซอยอนมาถึงก็เข้าไปตบหน้านางเอกฉาดใหญ่ด้วยความโมโหที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาป่นปี้หมดแล้วนางเอกจึงลากตัวพระเอกออกมาแล้วขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งบอกว่าตัวเธอก็อยากจะหยุดเรื่องวุ่นวายนี้แล้วกลับไปอยู่ร่างเดิมเหมือนกันตอนแจบอมเมาจึงได้ใช้โอกาสนั้นจูบเขาแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลพระเอกก็เริ่มใจเย็นลงและคิดได้ว่าก็เพราะเขาเองอยากกลับร่างเดิมเป็นคนให้นางเอกนั้นทำแบบนี้แล้วก็คิดไปว่าหรือพวกเราจะอยู่กันอย่างนี้ไปตลอดไม่ต้องกลับร่างเดิมอีกเพราะคนอย่างจินอุกก็มีแต่ความหยิ่งยโส ดื้อรั้นไม่เห็นหัวใครอยู่แล้ว มองแต่เป้าหมายของตัวเองอย่างเดียวนางเอกอดถามไม่ได้ว่าทำไมถึงมองแต่เป้าหมายอย่างเดียว พระเอกก็เลยบอกว่าเขาต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นในทุกๆเรื่อง เพื่อพิสูจน์ให้พ่อของเขาเห็น ครอบครัวของจินอุกนั้นเป็นเจ้าของสวนสัตว์ และพ่อของเขาอยากให้เขาสืบทอดกิจการต่อ ถ้าไม่อยากดูแลต่อ ก็ไปเป็นหมอเป็นอาจารย์ หรือผู้พิพากษาก็ได้ เพราะจินอุกทั้งหัวดีและฐานะครอบครัวก็ดีด้วย แต่เขากลับรักการเป็นนายแบบ พ่อจึงไล่เขาออกจากบ้านและตัดขาดเขา เมื่อพ่อไม่ยอมรับในตัวเขา จินอุกจึงพยายามเป็นนายแบบที่โด่งดังอันดับหนึ่งให้ได้ เพื่อพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าเขารักอาชีพนี้จริงๆ นางเอกจึงได้บอกว่าจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้น ต่อมานางเอกในร่างของจินอุกจึงไปขอโทษอาจารย์บง เรื่องข่าวที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่าทุกอย่างเป็นข่าวโคมลอย ไม่ได้เป็นเรื่องจริง เรื่องที่เป็นข่าวทั้งหมดนั้น เพราะคืนนั้นเขาเมามาก แล้วก็ดันมีนักข่าวปลอมตัวมา แอบเข้าไปถ่ายรูปพวกเขา อาจารย์บงเลยคิดได้ว่าพวกนักข่าวนี่มันสารเลวจริงๆ จึงได้บอกให้จินอุกจัดงานแถลงข่าวให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะให้กลับมาเดินแบบงานของเขาได้ ต่อมาจินอุกก็ไปหานักข่าวจอมแฉ ขอให้เขาเขียนแก้ข่าว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่งานง่ายๆ ที่เขาจะยอมแก้ให้ นักข่าวเลยถามว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ที่พยายามจะปกปิดเนี่ยเพื่อปกป้องแจบอมหรือเปล่า นางเอกในร่างของจินอุกถึงกับของขึ้น ที่งานนี้ลากพี่แจบอมของเธอมาเกี่ยวด้วย และบอกว่าที่ทำก็เพื่อปกป้องเพื่อนๆ คนที่ผมรักตะหากนักข่าวก็ดูเหมือนจะยังไม่หยุด พระเอกในร่างของซอยอน ที่ตามมาจึงได้เข้ามาบอกว่าเธอเป็นแฟนของจินอุก ช่วยเขียนแก้ข่าวให้ด้วย นักข่าวดูเหมือนจะไม่เชื่อ พระเอกก็เลยจูบนางเอกโชว์ซะเลย แล้วก็จบ อี พี สาม และ สี่ เท่านี้ค่ะ ฝากติดตามความสนุกในตอนจบกันด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าพระเอกและนางเอกเนี่ยจะคืนร่างเดิมได้หรือเปล่า